ว่าไงเจ้าเตี้ยดำวันนี้ขายได้กี่แก้วแล้วล่ะลีลาของเองมันก็ไม่ได้ธรรมดานี่หว่าก็อย่างนี้นี่เลยนะมีน้อยกว่าคนอื่นก็ต้องกินรักกันหน่อย
นายพูดแรงไปไหม
นายเอาเวลาที่นายมาว่าเราไปทำประโยชน์อย่างอื่นดีกว่าไหม
นายกับพี่นายเป็นพี่น้องกันจริงหรือเปล่าทำไมช่างต่างกันเหลือเกิน
เฮ้ย นายนี่มันปากดีจอจริงๆเลย
ปากปีจอนี่มันหมายถึงอะไรวะ
นายตัวเท่าควายแต่สมองอะเท่ามด
เฮ้ยมันจะมากเกินไปแล้วนะ
ไงล่ะ เวลามีคนพูดในสิ่งที่นายไม่ชอบ นายรู้สึกยังไงล่ะ เพื่อนๆพี่น้องทั้งหลาย เราอย่าได้พูด อย่าได้ทำในสิ่งที่เราไม่ชอบ แต่เรา นำสิ่งเหล่านั้น ไปปฏิบัติกับคนอื่น เราอย่าได้ตำหนิเรือนร่างของเรา หรือของผู้อื่น เพราะนั่นหมายความว่า เรากำลังตำหนิการสร้างของอัลลอฮ์อยู่ ถ้าว่างมากนักก็ไปซื้อปลามากินซะบ้าง น้องพี่ อย่าไปสนใจเลย อะไรที่ฟังแล้วเป็นขยะก็ทิ้งไป จะเก็บไว้ให้มันเหม็นทำไม ไปกลับบ้านดีกว่าเดี๋ยวพี่ไปส่งทางนี้เดี๋ยวพี่ขายเอง
อย่าไปสนใจสองพี่น้อง วันนี้มีอะไรใหม่ๆมาเล่นบ้าง
นี่ไง เพิ่งเปิดกล่องเลย
มันคืออะไรอ่ะ
นายนี่มันไม่ทันโลกเลยทุกวันนี้ถึงได้ตามหนูข้าวต้อยๆแล้วเมื่อไหร่นายจะได้นำคนอื่นบ้าง ของเล่นวันนี้กำลังยอดฮิตเลยมันคือบุหรี่ไฟฟ้ากลิ่นผล ไหมเดี๋ยวเรามาลองกัน
เราขอไม่ร่วมนะ ทำไมล่ะ ไม่กล้าเหรอ มันไม่ใช่เรื่องกล้าหรือไม่กล้าหรอก แต่สิ่งที่พวกนายกำลังทำมันไม่ถูกต้อง เราเลยขอเลือกที่จะไม่ทำดีกว่า ไม่กล้าก็บอกมา
เติม
แต่พวกนายจะคิดได้แล้วกัน
สบายเว้ย เป็นอะไรไหม
พวกนายเราว่าไปสู่กับแอบๆดีไหม เดี๋ยวมีคนมาเห็น
เร็วเลย
โอ้
ฉันไม่ใช่คน ฉันไม่ใช่นักเรียนแต่ฉันเป็นเสือ
ฉันไม่ใช่คน ฉันไม่ใช่นักเรียน ส่วนฉันเป็นแมว
วันหยุดปีใหม่ที่ผ่านมาเธอเที่ยวที่ไหนมาบ้าง
ไปคาเฟ่ที่หาดใหญ่มา โคตรฟินเลย และต่อด้วยข้าวดาวที่ลีการ์เด้น
สนุกไหมแก
สนุกมาก
แม่ที่บ้านไม่ให้ฉันไปไหนเลยทำอย่างเราเป็นนักโทษ
แม่แกนี่หัวโบราณนะ เย็นนี้แกว่างไหม ไปหาอะไรกินกันแบบชิวๆกันดีกว่า
ไปสิ เดี๋ยวฉันจะบอกแม่ว่าไปติวหนังสือที่บ้านเพื่อน กินน้ำดีกว่าหิวน้ำแล้ว
กูเหรอ
อัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัลอาซีม นี่มันอะไรกัน ทำไมสังคมเราเต็มไปด้วยสิ่งต่างๆเหล่านี้ พ่อแม่ทำอะไรกันอยู่ คนครูที่โรงเรียน ผู้นำศาสนาอยู่ไหนกันหมด หรือมัวแต่หาเงินเลี้ยงชีพจนลืมไปว่า คนเหล่านี้คือความหวังของสังคมความหวังของอุมมะห์ประชาชาติอิสลาม เหตุการณ์น้ำท่วมที่ผ่านมา ไม่ได้เป็นบทเรียนให้เราได้ย้อนกลับไปทบทวนกันบ้างหรอ เหตุการณ์สมัยนบีนูห์นบีลูตและนบีท่านอื่นๆพวกท่านไม่เคยนำมาเป็นบทเรียนกันเลยใช่ไหม อนาคตลูกหลานเราหลังจากนี้ จะเป็นยังไงต่อไป พวกเราทุกคนต่างโดนสอบสวนในอามานะห์ที่เรารับผิดชอบ ถ้าสังคมยังเป็นแบบนี้ เราจะไปตอบกับอัลลอฮ์ว่าอย่างไรล่ะ อัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัลอาซีม อัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัลอาซีม ขอพระองค์ทรงทำให้หัวใจของเรา มั่นคงอยู่ในศาสนาของพระองค์ด้วยเถิด
ลูกๆ ได้เวลาละหมาดแล้ว วันนี้ฝนตก เรามาละหมาดพร้อมๆกันที่บ้านเลย อัลลอฮุอักบัร อัลลอฮุอักบัร الله لمن حمده الله أكبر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 . السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. นัสรีนเป็นอะไรลูก มีอะไร ไหนบอกพ่อสิ ว่าลูกร้องไห้ทำไม ไหนบอกพ่อสิ ว่าลูกมีเรื่องอะไรไม่สบายใจ เผื่อพ่อจะช่วยลูกได้
พ่อครับ ผมกับพี่เป็นพี่น้องกันจริงๆใช่ไหมครับ
ทำไมลูกถึงถามแบบนี้ ลูกทั้งสองเป็นพี่น้องกันและเป็นลูกของพ่อกับแม่ ทั้งสองคนด้วย
ทำไมผมถึงไม่เหมือนพี่ ไม่เหมือนคนในบ้าน ผมตัวดำตัวเตี้ยจนเพื่อนล้อผม ผมไม่ชอบเลย ผมไม่ชอบที่ตัวเองเป็นแบบนี้เลย
พ่อเข้าใจลูก พ่อเข้าใจลูก ใครว่าลูกไม่เหมือนใคร ลูกพ่อก็ต้องเหมือนพ่อสิ เห็นไหม ผิวลูกกับพ่อก็ไม่ต่างกัน ลูกลองดูภาพนี้ แล้วบอกพ่อสิ ว่าลูกเห็นอะไร ไหนบอกพ่อสิ ว่าลูกเห็นอะไร
ผมเห็นเด็กที่ไม่มีแขน ไม่มีขา ผมเห็นเด็กที่ไม่มีอาหารกิน ผมเห็นเด็กที่ไม่มีที่อยู่ ไม่มีพ่ อไม่มีแม่
แล้วลูกรู้สึกอย่างไรล่ะ
พ่อครับ มีเพื่อนที่แย่กว่าผมอีก ผมมีครบทุกอย่าง มีข้าวกิน ที่สำคัญ มีพี่และพ่อคอยอยู่ข้างๆผม ผมควรจะขอบคุณอัลลอฮ์ มากกว่าที่จะมานั่งน้อยใจแบบนี้
มาพี่มีอะไรจะบอก ตาซีรฟังพี่นะ มีหะดีษหนึ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวไว้ว่าอินนัลลอฮะลายันซุรอิลาอัจซามิกุม วะลาอิลาซุวริกุม วะลากินนะยันซุรุอิลากุลูบิกุม วะอะมาลิกุมรอวาฮุมุสลิม ท่านนบีบอกกับเราว่าแท้จริงอัลลอฮ์ไม่ได้มองที่รูปลักษณ์ภายนอกของน้อง หรือทรัพย์สมบัติของครอบครัวเรา น้องรู้ไหมว่าพระองค์ทรงมองที่ตรงไหน
พระองค์มองตรงไหนหรอครับ
พระองค์ทรงมองที่ตรงนี้ของน้องต่างหากล่ะ
الرجا والخوف قلبي طائر، ومن اليقين النور بيض جوانحي، فوق السحاب يطير حرا مدركا السمو كما له للكون وجه آخر نحيا.
ถูกต้องแล้วอัลลอฮ์ไม่ได้มองว่าเราสวยหล่อกว่าใครและจะได้เข้าสวรรค์แต่สวรรค์ของพระองค์มีไว้สำหรับผู้ที่หัวใจของเขารำลึกและขอบคุณพระองค์อยู่เสมอ
ยาอัลลอฮ์ ขอบคุณพระองค์ที่กำหนดให้ผมเกิดมาเป็นลูกของพ่อและเป็นน้องของพี่ชายที่แสนดี ขอบคุณพระองค์สำหรับร่างกายที่สมบูรณ์ ขอพระองค์ทรงทำให้หัวใจของพวกเราขอบคุณและรำลึกถึงพระองค์ตลอดเวลาด้วยเถิด
ไปเราไปเตรียมของที่จะขายพรุ่งนี้กันเถอะพรุ่งนี้จะได้ตื่นแต่เช้า
إليك نريد يا الله. وضعت لغات الكون تنشر قيمة للحب للإسعاد للتغيير. يا رب قربنا وباركنا لنعمل صالحا، في يدي رسالة التغيير. وضعت لغات الكون تنشر قيمة للحب.
วันนี้ลูกน้องเราหายหัวไปไหนกันหมดวะ สงสัยจะนอนหลับฝันดี เอ๊ะวันนี้ลูกน้องเราหายหัวไปไหนกันหมดวะ สงสัยจะนอนหลับฝันดี เพราะสูบเข้าไปเยอะ สบายตัวแล้วสิท่า ไอ้เตี้ย มาขายของตั้งแต่เช้าเลยนะ ได้ข่าวว่าเมื่อวานถึงกับร้องไห้ที่ลูกโป่งเลยเหรอ
ขอบใจนายมากนะ ที่ทำให้เรามองเห็นความเมตตาของอัลลอฮ์ ขอบคุณที่ช่วยสะกิดให้หัวใจของเราไม่หลงทาง
นายพูดอะไรของนายอ่ะ ไม่เข้าใจเลย มาแล้วเหรอ ลูกน้องที่แสนดี
นายเลิกเถอะสิ่งที่ไม่ดีน่ะ
เลิกเหรอ ข้านี่ผู้นำเทรนด์ผู้นำกระแสสังคมเลยนะ
แต่สิ่งที่นายนำนั้นมันผิดไง ถ้านายยังยืนยันว่านายจะไม่เลิก เราขอออกจากกลุ่มนะ เราจะไปอยู่กับอากีหาอะไรทำที่มันเป็นประโยชน์ต่อตัวเองและสังคมดีกว่า
จะไปไหนก็ไปเลย ข้าไม่ง้อหรอก ข้ายังมีซานุอีกคนหนึ่งที่เป็นลูกน้องจงรักภักดีต่อข้า
ข้าก็ว่าจะเลิกเหมือนกัน ไม่รู้ใครจะบอกแม่ข้า ว่าข้าสูบบุหรี่ไฟฟ้า ข้าโดนแม่ตีซะน่วมเลย อีกอย่างสงสารแม่ด้วย ไม่อยากทำให้ท่านผิดหวังในตัวข้านะ
อย่างนี้ก็ได้เหรอวะ ออกไปกันดื้อๆเลย ข้าเป็นหัวหน้าพวกเองนะ
นายนำในสิ่งที่ดีได้ไหมล่ะ ถ้าได้ เราจะกลับมาเป็นลูกน้องของนายใหม่ก็ได้ ไปกันเถอะ ไปซื้อน้ำนาซีกินกัน
ข้าไม่มีเพื่อนเลย ข้าไปชวนสองคนนั้นมาอยู่กลุ่มเดียวกับข้าดีกว่า นี่พวกแกมาอยู่กลุ่มเดียวกับเรานะ
ว้ายอย่ามาแตะต้องตัวฉันนะ เราไม่อยู่กับนายหรอก
มาอยู่เดียวกับเรานะ
นายมันคนไม่ดี
ไม่เราก็ไม่เอาหรอก อยู่เดียวกับเรานะ
ไม่หรอก แล้วมุสลิมที่ดีมันต้องเป็นยังไงล่ะ
คุณลักษณะ15 ประการที่มุสลิมทุกคนต้องมี จดจำกันไว้ให้ดีดีปฏิบัติสิ่งนี้ให้เป็นประจำ ทำอิบาดาห์ด้วยความจริงใจเดินบนเส้นทางของท่านนบีมีมารยาทที่งดงามดีมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ให้อัลกุรอานนำทางชีวิตรอบรู้และคิดที่สร้างสรรค์ทำตัวมีวินัยทุกวันอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี
ช่วยเหลือให้ทานเป็นประจำหลีกเลี่ยงในสิ่งไม่พึงประสงค์รับฟังคำแนะนำอย่างซื่อตรงมีความรับผิดชอบเสมอ
มีความจริงใจต่อพี่น้องร่วมศรัทธายืนหยัดอยู่ข้างจะมาทุกเวลาแผ่เมตตา ให้กับทุกๆคน
นายเลิกเถอะนายเลิกเถอะสิ่งที่ไม่ดีอะนายเลิกเถอะเลิกเถอะ
โอ๊ย เลิกก็เลิกก็ข้ากลัวไม่มีใครคบนี่หว่า
ก็เรานี่ไงที่คบกับนาย เราให้นายเป็นหัวหน้าแก๊งเราก็ได้นะ
จริงเหรอ นายจะให้เราเป็นหัวหน้าแก๊งจริงเหรอ
จริงดิ
แล้วพวกนายสองคนล่ะว่าไง
ข้าก็แค่อยากทำตามใน TikTok น่ะ
ทำตามน่ะมันก็ตามได้แต่ช่วยตามในสิ่งที่ถูกหลักการได้ไหมล่ะ
ข้าก็แค่เล่นๆเอง ไม่ได้คิดจะจริงจังอะไรมันทำไม่ได้หรอ
นบีบอกกับเราว่าผู้ใดที่เลียนแบบกลุ่มชนใดเขาก็เป็นกลุ่มชนนั้น
โห นี่แค่เลียนแบบเองนะ ถ้าเป็นจริงๆโทษจะขนาดไหนเนี่ย เฮ้ยไม่เป็นเลยเว้ย
ข้าก็ไม่เล่นแล้ว
ให้มันได้อย่างนี้สิ ส่วนนายเราขอโทษนะที่พูดจาไม่ดีต่อนายน่ะ
เราก็ต้องขอโทษน้องชายแกด้วย มาสิขอโทษนะ งั้นเรามาตั้งชื่อแก๊งกันไหม
เอาสิ
ชื่ออะไรดีนะ อ๋อนึกออกแล้วแก๊งเรามีชื่อว่าแก๊งหัวใจไม่หลงทาง
มันแปลว่าอะไรล่ะ
ก็หมายความว่าภายในกลุ่มพวกเราทำในสิ่งไม่ถูกต้อง เราจะช่วยตักเตือนซึ่งกันและกันนะ
ถ้างั้นเพื่อเป็นการฉลองแก๊งใหม่ของเราเราจะเลี้ยงน้ำพวกนายแล้วกันใครจะเอาอะไรสั่งได้เลย
Dengan niat dalam beribadah, ikuti sunnah Nabi Muhammad, berakhlak mulia, mempunyai badan yang sihat.
นางซีดขอลองบ้างสิ
Baca Al-Quran setiap hari, punya ilmu begitu luas, hidup tersusun
งั้นเรามาถ่ายรูปกันไหม
dalam suasana yang
เอาสิ
หนึ่ง
indah.
สองสามเย้ อีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่งหนึ่งสองสาม
เย้
เย้ ชนแก้วชนแก้ว วะบิลลาฮิตอฟิก
วะฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
นั่งกันได้นั่งกันได้
วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับผม ญะซากุมุลลอฮ์ เด็กๆของเรานะครับผมที่เขาเรียกว่า มาแสดงละครเวที ซึ่งหัวข้อของละครเวทีครับเวสอนเป็นหัวข้อมีชื่อว่าหัวใจไม่หลงทาง
ใช่ครับผม
เป็นโรงเรียนจากดารุลอูโลมนิบุงบาโรครับผมก็ เดี๋ยวจะมีถอดบทเรียนเล็กๆน้อยๆจากน้องๆเองใช่ไหมครับเบสอน
ใช่ครับผม
เดี๋ยวขอ โอเคเดี๋ยวสักโอเคเดี๋ยวเราถอดบทเรียนเดี๋ยวแม่ถอดบทเรียนใช่ไหมแล้วก็จะสักครู่เล่าเด็กๆคนทุกคนครับผมก็
เชิญลง
ขอเรียนเชิญครับผม
เรามาแล้ว
ครับ